สวัสดีค่ะแจนนะคะ วันนี้ค่ะแจนก็มีข่าวดีจะมาบอกค่ะ นั่นก็คือนี่เลยเอ้ย ตอนนี้นะคะแจนท้องลูกคนที่สองแล้วล่ะค่ะแม่แม่ซึ่งจากที่เรานะคะมีประสบการณ์นะคะ ผ่านการท้องมานี้ท้องที่สองแล้วเนี่ยนะคะ แจนนะคะก็อยากจะมาแชร์นะคะ เรื่องราวของการท้องนะคะ ให้กับแม่ๆค่ะ โดยเฉพาะแม่ๆมือใหม่นะคะ เพราะว่าแจนเข้าใจเลยค่ะ ว่าคนที่เป็นแม่มือใหม่นะคะ ไม่เคยผ่านการท้องมาก่อนนะคะ มักจะมีเรื่องราวที่กังวลใจมากมายนะคะ แล้วก็มีเรื่องที่เราอยากจะรู้มากมายเลยใช่ไหมล่ะคะ โดยหนึ่งในเรื่องที่แม่ๆมักจะกังวลกันเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการบำรุงครรภ์ค่ะ ว่าเราควรจะกินอะไรยังไงนะคะ เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยไปลงที่ลูกนะคะ ไม่สะสมอยู่ที่ตัวคุณแม่มากจนเกินไปค่ะ เพราะว่าก็มีคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยนะคะ ที่ตอนท้องเนี่ยนะคะโอ้โหน้ำหนักขึ้นมาเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าลูกเนี่ยนะคะ ออกมาตัวเล็กนิดเดียวเองอะค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะคะ ตอนท้องเนี่ยนะคะ คุณหมอเนี่ยนะคะ ก็จะไม่อยากให้คุณแม่เนี่ยนะคะ มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะคะ มากเกินกว่า สิบห้า กิโลกรัมค่ะ หรือว่าไม่เกิน สอง กิโลต่อเดือนนะคะ ซึ่งมันก็จะมีช่วงที่เราแพ้ท้องใช่ไหมคะ ช่วงนั้นเนี่ยน้ำหนักของเราอ่ะก็มักจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะลงไปด้วยซ้ำค่ะ ซึ่งหลังจากแพ้ท้องไปแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเรานะคะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเดือนละ สอง กิโลกรัมนะคะ ก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมตามที่คุณหมอแนะนำพอดีเลยละค่ะ อย่างตอนที่จันท้องละลินเนี่ยนะคะ จันก็คลอดละลินออกมาตอน สามสิบเก้า วีค ห้า วันค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะ น้ำหนักจันก็ขึ้นมาประมาณ สิบสอง กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ละลินนะคะ คลอดออกมาที่ สามจุดสามสามสอง กิโลค่ะแม่ๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเด็กที่ตัวไม่เล็กนะคะ และตัวแจนเนี่ยน้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นมากด้วยค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาการตั้งครรภ์นะคะ ทุกครั้งที่ได้มีการอัลตราซาวด์นะคะ คุณหมอก็มักจะบอกเสมอเลยค่ะว่าละลินนะคะ เป็นเด็กที่มีน้ำหนักเกณฑ์ดีมากๆเลยค่ะ น้ำหนักมักจะเกินเกณฑ์ไปหนึ่งสัปดาห์ตลอดเลยนะคะแม่ๆ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะจันก็มี แปด เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการทานอาหารบำรุงครรภ์นะคะ มาฝากแม่ๆค่ะว่าเราจะทานอะไรยังไงนะคะ เพื่อให้น้ำหนักนะคะ แล้วก็สารอาหารไปลงที่ลูกนะคะ เคล็ดลับข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือแม่ๆควรจะเน้นทานโปรตีนค่ะ นั่นก็คือเนื้อนมไข่นั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวโปรตีนเนี่ยนะคะ จะไปช่วยในการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะ ลูกของเราเนี่ยจะได้รับไปเต็มๆเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ ตัวโปรตีนเนี่ยนะคะ จะช่วยเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็ช่วยเสริมภูมิต้านทานของทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกในท้องด้วยค่ะ เคล็ดลับข้อที่สองนะคะ ก็คือให้คุณแม่ลดแป้งลดน้ำตาลค่ะ ก็คือไม่เน้นคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ คุณแม่ไม่จำเป็นเลยนะคะ ที่จะต้องทานข้าวนะคะ ในปริมาณที่มันมากขึ้นนะคะ กว่าที่คุณแม่เคยทานก่อนท้องค่ะ คือคุณแม่บางคนนะคะ อาจจะคิดว่าเอ้ยตอนนี้นะคะ เรามีลูกน้อยอยู่ในท้องอีกคนนึงนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณข้าวที่เราทานนะคะ ก็อาจจะอยากจะทานเป็น double คูณสองนะคะ เผื่อลูกน้อยไปด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะคะ แล้วก็จริงๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณแม่เลือกได้นะคะ ก็อยากจะให้ทานเป็นพวกข้าวซ้อมมือนะคะ ข้าวกล้องหรือว่าข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็จะดีกว่าข้าวขาวค่ะ หรือว่าถ้าคุณแม่คนไหนนะคะ ชอบทานพวกขนมปังเนี่ยนะคะ ก็จะแนะนำทานเป็นขนมปังโฮลวีตค่ะ ดีกว่าขนมปังสีขาวนะคะ ส่วนเรื่องของของหวานเนี่ยนะคะ ก็คือตัวของหวานนะคะ มันไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะพวกของหวานเช่นขนมเค้กไอศกรีมหรือช็อกโกแลตเท่านั้นนะคะ แต่ว่ารวมไปถึงพวกผลไม้บางชนิดด้วยค่ะ เพราะว่าแม่ๆเชื่อไหมคะว่าผลไม้บางชนิดเนี่ยมีน้ำตาลสูงมากเลยนะคะ เช่นพวก มะม่วงสุกค่ะ น้อยหน่า ลำไยนะคะ หรือว่าทุเรียนเนี่ยนะคะ ตัวดีเลยล่ะค่ะแม่ๆ ซึ่งถ้าสมมติคุณแม่อยากจะเลือกทานผลไม้นะคะ ก็จะแนะนำให้เลือกทานเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงแทนค่ะ เช่นพวกส้มกล้วยนะคะ หรือว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆค่ะ อย่างเช่นสตรอเบอรี่นะคะ บลูเบอรี่หรือว่าเชอร์รี่นั่นเองค่ะ เพราะว่าผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงนะคะ จะช่วยเรื่องของการดูดซึมได้ดีค่ะ ทำให้สารอาหารที่เราทานเข้าไปจากอาหารนะคะ หรือว่าจากวิตามินต่างๆที่คุณหมอให้มาเนี่ยนะคะ ถูกดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อสามนะคะ ก็คือให้คุณแม่ค่ะทานอาหารที่เน้นธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียมนะคะ คุณแม่สังเกตไหมคะว่าเวลาที่คุณแม่เนี่ยนะคะ ไปฝากครรภ์กับคุณหมอเนี่ยนะคะ คุณหมอก็มักจะให้วิตามินมาทานสองตัวใช่ไหมล่ะคะ นั่นก็คือตัวธาตุเหล็กกับแคลเซียมนั่นเองค่ะ เพราะว่าลูกของเราเนี่ยนะคะ ต้องการธาตุเหล็กค่ะในการไปสร้างเม็ดเลือดนะคะ แล้วก็ต้องการแคลเซียมค่ะในการไปสร้างกระดูกและฟันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิตามินสองตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจำเป็นมากๆเลยค่ะในการเจริญเติบโตของลูกน้อยนะคะ ซึ่งนอกจากตัววิตามินที่คุณหมอให้มาเนี่ยนะคะ คุณแม่นะคะก็สามารถหาสารอาหารธาตุเหล็กแล้วก็แคลเซียมนะคะ จากอาหารทั่วไปที่เราทานได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งตัวแคลเซียมเนี่ยนะคะ ก็หาได้ง่ายๆเลยค่ะ จากในพวกนมโยเกิร์ตนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยหรือว่าผักใบเขียวเช่นบรอกโคลีหรือคะน้าค่ะ ส่วนธาตุเหล็กนะคะ ก็มักจะมีในไข่แดงเนื้อแดงหรือว่าตับนั่นเองค่ะแม่ๆ เคล็ดลับข้อที่สี่นะคะ พยายามทานอาหารให้มันหลากหลายค่ะ ไม่โดบอะไรมากจนเกินไปนะคะ คุณแม่บางคนนะคะ พอตั้งท้องแล้วเนี่ยนะคะ ก็อยากจะบำรุงลูกน้อยในครรภ์ให้แข็งแรงนะคะ ก็จะแบบไปกินไข่ต้มวันละ สองสาม ฟองนะคะ ดื่มนมทุกวันเลยนะคะ จากที่ก่อนท้องเนี่ยไม่เคยกินไข่ต้มนะคะ ไม่เคยดื่มนมมาก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีความเสี่ยงนะคะ ให้ลูกในท้องเนี่ยพอเขาเกิดออกมานะคะ อาจจะแพ้อาหารสิ่งนั้นได้ค่ะ โดยเฉพาะนมกับไข่เนี่ยนะคะ เป็นอาหารตัวท็อปสองตัวหลักเลยล่ะค่ะ ที่เด็กมักจะเกิดออกมาแล้วก็แพ้นะคะ ซึ่งถ้าคุณแม่นะคะต้องการที่จะบำรุงครรภ์นะคะ ก็ไม่ควรจะทานอะไรที่มันซ้ำๆเป็นประจำเหมือนเดิมทุกๆวันนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าคุณแม่ต้องการที่จะดื่มนมบำรุงครรภ์ใช่ไหมคะ ก็ให้คุณแม่สลับนมไปมาค่ะ เช่นวันนี้ทานนมวัวบ้างนะคะ เปลี่ยนไปทานนมถั่วเหลืองหรือว่านมแอลมอนด์บ้างแบบนี้ค่ะ ลูกก็จะเกิดออกมาไม่แพ้นะคะ เคล็ดลับข้อต่อไปนะคะ เคล็ดลับข้อที่ห้านะคะ ให้คุณแม่นะคะ พยายามทานอาหารเป็นมื้อย่อยๆหลายๆมื้อแทนนะคะ จากที่เรานะคะก่อนท้องนะคะ เคยทานแต่มื้อหลักนะคะ สามมื้อต่อวันใช่ไหมคะ ก็คือเช้ากลางวันเย็นเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้คุณแม่ค่ะแบ่งทานนะคะ เป็นปริมาณน้อยๆนะคะ สักวันละ ห้าถึงหก มื้อแทนค่ะ แบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณแม่นะคะ ไม่ค่อยอึดอัดท้องด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การที่เราแบ่งเป็นมื้อย่อยๆเล็กๆหลายๆมื้อนะคะ จะทำให้ร่างกายนะคะ ดูดซึมสารอาหารเข้าไปใช้งานได้ดีกว่าค่ะ มาถึงเคล็ดลับข้อที่หกแล้วนะคะ ก็คือดื่มน้ำมากๆนั่นเองค่ะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะจำเป็นมากๆเลยนะคะ ที่จะเข้าไปช่วยกระตุ้นเรื่องของการไหลเวียนของร่างกายค่ะ จะช่วยเรื่องของตะคริวนะคะ ช่วยขับของเสียนะคะ แล้วก็ยังช่วยเรื่องท้องผูกด้วยล่ะค่ะแม่ๆ ซึ่งแจนเข้าใจนะคะว่าบางทีพอเราท้องนะคะ เรามักจะแบบลุกไปฉี่บ่อยนะคะ บางคนก็จะขี้เกียจทานน้ำนะคะ เพราะว่าไม่อยากไปฉี่บ่อยๆ แต่ว่าจริงๆนะคะ การดื่มน้ำมากๆเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับข้อที่เจ็ดแล้วก็เคล็ดลับข้อที่แปดเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องของอาหารการกินค่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ ซึ่งแจนคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญเลยนะคะ ในการเจริญเติบโตของลูกน้อยค่ะ ซึ่งเคล็ดลับข้อที่เจ็ดนะคะ นั่นก็คือให้คุณแม่นะคะ นอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอนเยอะๆนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ growth hormone หลั่งนะคะ ซึ่ง growth hormone ของคนเรานะคะ มักจะหลั่งในช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งค่ะ ซึ่งถ้าคุณแม่นะคะ สามารถหลับลึกในช่วงเวลานี้ได้เนี่ยนะคะ growth hormone ก็จะทำงานได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ อย่างตัวแจนเนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเข้านอนช่วงประมาณ สี่ห้า ทุ่มค่ะ หรือว่าบางทีนะคะ ก็หลับไปพร้อมละลินเลยนะคะ ตอนสามทุ่มค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายนะคะ ก็จะพยายามหาเวลางีบสักหน่อยนะคะ สัก สี่สิบห้า นาทีถึงหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะทำให้ร่างกายของเรานะคะ ไม่เพลียจนเกินไปค่ะ ส่วนเคล็ดลับข้อที่แปดนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือให้คุณแม่นะคะ ออกกำลังกายอย่างเหมาะสมค่ะ ซึ่งคุณแม่ตั้งท้องนะคะ สามารถออกกำลังกายได้นะคะ ซึ่งคุณหมอนะคะ ก็จะแนะนำค่ะ ให้เรานะคะ สามารถกลับไปออกกำลังกายได้นะคะ หลังจาก สิบสอง วีคแล้วนั่นเองค่ะ แต่ก็ให้คุณแม่นะคะ ไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะ ว่าเราเนี่ยมีภาวะขั้นเสี่ยงอะไรหรือเปล่านะคะ สามารถออกกำลังกายได้ไหมนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่เราจะออกกำลังกายนะคะ ก็ควรเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับคนท้องนะคะ อย่างแจนเนี่ยแต่ก่อนนะคะ ก็อาจจะแบบยกเวทหนักๆนะคะ เล่น cardio โหดๆเลยนะคะ ตอนท้องเนี่ยนะคะ ก็จะย้ายนะคะ มาทำกิจกรรมเป็นพวกโยคะพิลาทิส หรือว่าเล่นพวก barre class แทนนะคะ ซึ่งทุกคลาสที่จะเลือกเข้าไป take class เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคลาสของคนท้องโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าคุณครูเนี่ยเขาก็จะช่วยดูสรีระเรานะคะ แล้วก็ดูว่าท่าไหนเราเล่นได้ ท่าไหนเราเล่นไม่ได้นะคะ ซึ่งการออกกำลังกายช่วงตั้งครรภ์เนี่ยนะคะ ไม่ได้ทำให้แค่ลูกของเราแข็งแรงนะคะ แต่ว่าตัวคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ ก็จะแข็งแรงไปด้วยนะคะ พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายช่วงตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยให้เลือดของเราค่ะหมุนเวียนได้ดีนะคะ ลดเรื่องของการบวมน้ำนะคะ ช่วยขับของเสียนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของตะคริวนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องของอาการปวดเมื่อยต่างๆด้วยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็คือ แปด เคล็ดลับดีๆนะคะ ในการบำรุงครรภ์ของแจนนั่นเองค่ะ ซึ่งแจนเนี่ยนะคะ ก็ทำตามทั้ง แปด ข้อนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ตอนท้องละลินแล้วล่ะค่ะ จนมาท้องนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังทำอยู่นะคะ ซึ่งตอนที่แจนไปอัลตราซาวด์กับคุณหมอล่าสุดนะคะ ตอน สิบแปด วีคเนี่ยนะคะ คุณหมอยังชมเลยค่ะว่าลูกเนี่ยนะคะ มีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำหนักตัวของแจนเนี่ยนะคะ ขึ้นมาจากก่อนท้องแค่เพียง สาม กิโลกรัมเท่านั้นเองค่ะ คุณหมอเขาก็ชมนะคะ ว่าแบบโอ้โหคุณแม่ท้องสองแล้วนะคะ ยังสามารถดูแลควบคุมน้ำหนักตัวเองได้ดีขนาดนี้นะคะซึ่งการที่เรานะคะทานอาหารอย่างเหมาะสมเนี่ยนะคะ จะไม่ได้ ส่งผลดีนะคะ แค่กับตัวลูกเท่านั้นนะคะ ว่าเขาจะได้รับสารอาหารที่เต็มที่นะคะ แต่ว่าถ้าคุณแม่เนี่ยนะคะ น้ำหนักตัวไม่ขึ้นเยอะจนเกินไปนะคะ ให้อาหารไปลงที่ลูกซะส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ คุณแม่นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงเรื่องของความดันแล้วก็เบาหวานขณะตั้งครรภ์ด้วยค่ะ จะได้แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะ แจนก็หวังว่าข้อมูลนะคะ เรื่องการบำรุงครรภ์ของแจนนะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ กับแม่แม่มือใหม่ทั้งหลายนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แจนก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก่อนไปนะคะ แจนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Messy Kids at Home ให้ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้านะคะ แจนจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมาแชร์อีกไว้ติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายนะคะ